โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ยังไงครับ
เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะ พี่หนุ่มชลธิศเข็มเพชรเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตพี่ชายแท้ๆแล้วพี่หนุ่มก็คือคนทำงานที่กงสุลที่นิวยอร์กมา 20 ปีแล้วเพราะฉะนั้นพี่หนุ่มนี่จะค่อนข้างเป็นเหมือนกับโลโก้ของนิวยอร์กอะคือ
อืม
ทุกคนที่ไปผู้หญิงผู้ชายเซเลบไม่เซเลบไปเนี่ยคือ เหมือนกับว่าจะต้องไปผ่านพี่ชายผมหมดคือต้องพาเขาไปเที่ยวไปกินข้าวเพราะพี่หนุ่มเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากแล้วบอกได้เลยนะครับว่าไอ้ที่คิดกันมันไม่มีไม่เป็นความจริง1,000,000%อันนี้บอกได้เลยไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่สนุกเขาเป็นคนที่ตลกแล้วเขาเป็นคนที่เขาเป็นพี่ชายน้องชายที่ดีที่ให้คำปรึกษาได้ดีครับ
อืม
มีโอกาสได้คุยกับพี่ชายเขาบ้างหรือยัง
พี่ชายพี่เหรอคุย ก็ลองพอลงข่าวปุ๊บเขาก็ลงเฮ้ยแกฉันลงหน้าหนึ่งด้วย เขาไม่ตกใจเขาคิดว่าเอ้ยรูปน่ารักดีแต่ผมก็บอกว่าเอาละพี่หนุ่มเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวไอ้ตัวน้องมันต้องมานั่งแก้ข่าวเองแล้วอันนี้ไงพี่หนุ่มดูไว้นะนี่นะแทนที่จะไปกินข้าวต้องมานั่งตอบคำถาม
เขาได้เล่าไหมคะพี่ตู่พูดอะไรบ้าง
อ๋อไม่เรื่องผู้ใหญ่ผมไม่กล้าถามเพราะว่าพี่หนุ่มเขาสนิทกับพี่แอมพี่หนุ่มสนิทกับรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะเพราะว่าแล้วทุกคนที่แบบไปเที่ยวหรือไปคอนเสิร์ตที่นั่นพี่หนุ่มก็ต้องเป็นคนดูแลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สนิทมากครับ
หลายคนมองว่าสนิทกันเกินไปจนแบบว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะเป็นกุ๊กกิ๊กกักกุ๊กอะไรอย่างนี้
บอก เอาเป็นว่าถ้ารู้จักผมดีคงไม่ต้องอธิบายว่าทำไมมันไม่ใช่นะแต่
อืม
เอางี้ง่ายๆเลย เพื่อนสนิทในวงการ ของพี่ชายผมเนี่ยมีหลายคนที่สนิทมากๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์
<laughs>
ออฟปองศักดิ์
อ่า พี่ทน
โอเคป่ะ
<laughs> อ่า เรียกว่าไม่มีอะไร
ไม่มีก็ถึงบอกว่าไม่มีเป็นคนเป็นไปไม่ได้โคตรเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เป็นไปไม่ได้ อ่า
<laughs> ครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วครับว่าไม่มีอะไรเลยแล้วก็แต่ว่าถ้าคนที่รู้จักเขาจะรู้เลยว่าทำไมผู้หญิงผู้ชายเวลาถ้าไปนิวยอร์กเนี่ยต้องเจอคนนี้เพราะคนนี้เป็นคนที่สนุกจริงใจแล้วก็ถึงไหนถึงกันเขาเป็นพี่ชายคนโตแต่ทำตัวเหมือนน้องคนเล็กในครอบครัว
อืม
<laughs> เมื่อเช้าก็เพิ่งคุยกันเพราะว่าเขาก็สบายดีเขาก็ happy ดีครับเพราะว่าคือที่นู่นเขาไม่ได้มี
อืม
Impact เหมือนที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นแบบสื่อเยอะขนาดนี้เขาก็จะเห็นแค่หน้าเว็บไซต์แล้วก็หน้าหนังสือพิมพ์
อืม
แล้วก็มีคนมาเล่าให้ฟังเขาก็ทำงานที่กงสุลไปเหมือนเดิมอะครับซึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็เจอเขาแล้วผมบินไปเจอเขาที่ฝรั่งเศส
อืม อืม
เจอว้ายเจอพี่ดิเจอพี่ชายจะไปเจอพี่ตู่ทำไมเราไม่ได้สนิทขนาดนั้น
พี่พีเครู้ไหมครับว่าพี่ตู่กลับมาเมื่อไหร่
ไม่รู้
เออ
จริง ไม่ทำไมต้องทำตามนั้นไม่ บอกจริงว่าเรื่องของใครเรื่องของพี่ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
เออครับผม
ไม่มี
No comment
ไม่ no comment โอ้ย no comment เลยครับเป็นคนในวงการด้วยกันเรารักเราให้เกียรติเราเคารพทุกคนนะเพราะฉะนั้นน้องโยเกิร์ตรออยู่ไปแล้ว
หวานกันเหลือเกิน
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว